ได้ ไปสูนกัน
นี่คือเสียงร้องเรียกที่มักได้ยินกันเป็นประจำในช่วงวันเสาร์หรือวันหยุดเรียนของกลุ่มเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก บ้านห้วยม้าลอยเพื่อนัดรวมพลกันเข้าสู่โรงเรียนครอบครัว จากการจุดประกายความคิดของสรส.ชวนวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาวิเคราะห์ทุนดีที่มีอยู่ในตัวเองในครอบครัวและในชุมชนพร้อมให้แนวคิดโรงเรียนครอบครัวร่วมกันเรียนรู้บนการลงมือปฏิบัติ โรงเรียนครอบครัวบ้านห้วยม้าลอยตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีจึงเกิดขึ้นจากการถักทอความร่วมมือกันของภาคส่วนต่างๆในตำบลหนองสาหร่ายทั้งบ้านวัดโรงเรียนรพสตและอบต.ให้เข้ามาทำงานด้วยหัวใจเดียวกันคือร่วมกันรับผิดชอบต่ออนาคตลูกหลานของตนเองในบทบาทของคณะกรรมการโรงเรียนครอบครัวเด็กๆอยากเรียนอะไรทีมผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันออกแบบให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเด็กครอบครัวและชุมชนโดยครูผู้สอนก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองผู้สูงอายุผู้นำชุมชนผู้รู้ทุกคนที่อยู่ในท้องถิ่น เป็นความร่วมมือที่ทำให้เกิดการเชื่อมร้อยภารกิจต่างๆที่รับผิดชอบในการพัฒนาเด็กเยาวชนของแต่ละภาคส่วนมาเป็นภารกิจเดียวกันบนเป้าหมายเพื่อพัฒนาเด็กเยาวชนลูกหลานของชุมชน
เมื่อก่อนเรื่องเรื่องทางโรงเรียนเราไม่ได้มาเข้าสัมผัสตรงนี้ เราก็เหมือนธรรมดาเหมือนพ่อแม่ธรรมดาที่มาส่งลูกแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็กลับ แต่มาตอนนี้พอมามีโรงเรียนครอบครัวนี้ขึ้นมา เราจะได้เข้ามาสัมผัสกับโรงเรียนกับวัด แล้วก็โรงเรียนครอบครัวนี้มากขึ้น ทำให้เราเรารู้จักลูกรู้จักเด็ก
ใช้ให้เป็นสถานที่อบรม โรงเรียนครอบครัวอะไรจ๊ะก็ในด้านปัจจัยก็ช่วยเหลือทุกอย่างอะจ๊ะอาหารการกินดูแลเด็กๆอะจ๊ะเพราะอันนี้มันเป็น วิชาลัยชีวิตของเขาอะจ๊ะเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตของเขาเองเลยอะ
กิจกรรมครอบครัวเนี่ยนะคะ มันมาเสริมการสอนของโรงเรียนได้ก็คือว่ามันมันเชื่อมโยงกับหลักสูตรของโรงเรียนด้วย เพราะหลักสูตรปัจจุบันเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาให้นักเรียนเนี่ยเรียนนอกห้องเรียนด้วย ก็คือ นอกนอกห้องเรียนเนี่ยต้องมี สามสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้กิจกรรมของเราก็มีหลายคนเขาถามว่าทำแล้วได้อะไร เพราะเพราะผมเป็นสาธารณสุข แล้วมายุ่งอะไรกับเด็กนักเรียน ซึ่งเขามองไม่เห็นเรื่องสุขภาพ แต่จริงๆแล้วที่ทำเนี่ยกิจกรรมโรงเรียนครอบครัว ทุกกระบวนการมีสุขภาพอยู่ในนั้นหมด
เมื่อก่อนเนี่ยเราพัฒนาแบบแยกส่วนเนาะ <laughs> เพราะเรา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 มาแบบระบบราชการน่ะ แต่วันนี้เรามองว่ามันไม่ได้ การพัฒนาทุกอย่างมันต้องบูรณาการร่วมกันทั้งหมด
ส่วนในเรื่องการออกแบบหลักสูตรและกิจกรรมของโรงเรียนครอบครัวนั้น ก็คือจะพูดคุยกันระหว่างทีมผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็ เยาวชนก็คือในหมู่ลูกเสือมาพูดคุย ในฐานะที่ผมเป็นครูใหญ่โรงเรียนครอบครัวก็คือให้ทุกคนเสนอความคิดออกมา แล้วก็มายกประเด็นที่สำคัญที่ว่า ให้เด็กเล่นสนุกแล้วก็ได้ความรู้
ตัวอย่างกิจกรรมที่ทีมผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันคิด ร่วมกันออกแบบ เช่น การพาเด็กๆสัมผัสวิถีชีวิตชาวนา อาชีพหลักส่วนใหญ่ของพ่อแม่ เป็นการออกแบบกิจกรรมที่ให้ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ และผู้นำชุมชนฝึกให้เด็กลงมือทำวิธีการปลูกข้าวแบบดำนา โดยเบื้องหลังคือต้องการให้เด็กๆได้รู้คุณค่าของข้าว ความยากลำบากกว่าจะได้มา และความเหน็ดเหนื่อยของพ่อแม่
หนูได้รู้วิธีการปักชำ ทำเป็นตอนก่อนหนูทำไม่เป็นเลย แล้วไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับข้าวเลย ตอนนี้หนูเห็นแม่ทำหนูก็ทำให้หนูอยากทำไปด้วย
เด็กๆได้ซึมซับ รู้คุณค่าอาชีพของพ่อแม่ ได้เรียนรู้บนความสนุกแบบไม่รู้ตัว เกิดติดใจ ติดโรงเรียนครอบครัว ความรู้มากมายที่เกิดขึ้น ทีมผู้ใหญ่ใจดีและแกนนำเยาวชน ออกแบบพาเด็กๆถอดความรู้ผ่านการวาดภาพระบายสีอย่างสนุกสนาน เหมาะสมกับช่วงวัย แถมการให้ออกไปนำเสนอก็ยังได้ฝึกทักษะการพูด การกล้าแสดงออก
ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ เพราะว่า ชอบค่ะ ชอบนำน้องๆค่ะ แล้วก็ให้เล่านิทานให้น้องๆฟังด้วยค่ะ
เมื่อก่อน ชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยออกไปไหน ไม่ค่อยคุยกับใครแต่นี่มันก็เหมือนออกนอกบ้านได้คุยกับใครได้อย่างเงี้ย พอเข้าโรงเรียนครอบครัวแล้วก็ เหมือนตัวเองเป็นผู้นำมากกว่าเดิม
ได้มีความคิดการแก้ปัญหา แล้วก็ได้ทำความฝัน แล้วก็ได้แบบทำให้น้องมีความรู้มากขึ้น สอนน้อง เมื่อหนูอยากเป็นครูหนูสอนน้องไปหนูฝึกไปในตัวด้วย ตอนก่อนหนูดื้อขี้เกียจทำงานบ้าน พอมาถึงตอนนี้หนูก็ทำงานบ้าน หนูตื่นเช้ามาก็ล้างชามกวาดบ้าน แม่เขาก็ดีใจมาก หนูเห็นแม่มีความสุขหนูก็มีความสุข
ตอนก่อนนี่เขาจะนั่งหันหลังเลยดูโทรทัศน์นั่งกระดิกเท้าเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีไง ก็เลยรู้สึกว่าเออโรงเรียนครอบครัวก็ทำให้ลูกเราเปลี่ยนไปแล้วในทางที่ดี
โรงเรียนครอบครัวสอนนอกกรอบมั่งอะไรมั่งมันจะเรียนไปเล่นไปก็สนุก เราก็เลยเอาวิธีนี้แหละมาเปลี่ยนกับลูกโดยเลี้ยงไปเล่นไป เหมือนปรับเปลี่ยนจากแม่บางอารมณ์เราก็เป็นเพื่อนเขาดีขึ้นดีขึ้นมากเลย จริงๆนะอยากจะบอกว่ามันได้ผลจริงๆ
เพราะว่าหลายๆอย่างเขารวมกันได้ไงวัดโรงเรียนอนามัยเงี้ย ผู้นำก็ช่วยกันดี ผู้ใหญ่ผู้ช่วยคนสามัคคีกันมากขึ้น จากที่ว่าบางครั้งก็นานๆได้เจอกัน <laughs> แต่เมื่อนะพอมีโรงเรียนครอบครัวก็ได้เจอกันอยู่บ่อยๆ ก็ต้องมีนัดคุยกันประชุมกันว่าครั้งหน้าจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าไปช่วยตรงนั้น
การได้สัมผัสว่าโรงเรียนครอบครัวเกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ยิ่งเพิ่มพูนพลังทั้งบ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการในชุมชน ทั้งรพสตและอบต.ร่วมกันสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนลูกหลานอย่างต่อเนื่องและยกระดับ
จากการที่เคยสอนในห้องเรียนเป็นวิชาการเป็นทฤษฎีซะส่วนใหญ่นะทีนี้เด็กเนี่ย มันรู้สึกว่าเขายังจำไม่ค่อยได้แต่พอมีกิจกรรมครอบครัวเข้ามาเนี่ยทำให้เขาได้ฝึกปฏิบัติได้ฝึกปฏิบัติเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการการเรียนฉะนั้นครูก็เลยสามารถที่จะนำกิจกรรมของครอบหรือครอบครัวเนี่ยมาใช้ในการสอนในห้องเรียนได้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 ดีขึ้นแล้วก็ได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะไอ้ความรู้ของในท้องถิ่นเนี่ยครูไม่มีความถนัดในเรื่องนี้ฉะนั้นเราก็เลยได้ใช้ได้ได้ได้คุณครูจากเป็นวิทยากรท้องถิ่นเนี่ยมาเพิ่มมามามาเพิ่มเติมความรู้ให้เนี่ยแล้วก็บางครั้งเราก็เชิญมาที่สอนในโรงเรียน
เรื่องเด็กและเยาวชนเราก็จะมีกิจกรรมเป็นเป็นโครงงานโครงงานเป็นครั้งคราวไปแต่พอมีโรงเรียนครอบครอบครัวเข้ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่เราเราเคยเคยคิดไม่ออกว่าจะ ทำอย่างไรกับเด็ก จะจัดการยังไงกับเยาวชนเนี่ยเราเห็นว่านี่แหละ ใช่เลยนี่แหละคือ วิธีการที่มันสามารถสัมผัสได้ เป็นรูปธรรมให้เห็นได้
อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นประโยชน์ชัดเจนก็คือในเรื่องของ เอ่ออสมน้อยที่เราจะ ปั้นเด็กขึ้นมาเนี่ยให้มีจิตอาสาแล้วก็ทำบำเพ็ญประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นเพราะถ้าเขามีความรู้เนี่ย เด็กเนี่ยถ้ามีความรู้แล้วจะจำง่ายแล้วก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ แล้วตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์
เพราะไม่เห็นว่าเป็นภาระใหม่ แต่เป็นเส้นทางที่ยิ่งเสริมบทบาทหน้าที่ที่ทำอยู่ให้เกิดการพัฒนา เอื้อประโยชน์ต่อกัน ได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ
จุดเด่นมันจะอยู่ที่เรื่องของ เอ่อความร่วมไม้ร่วมมือของคนหลายฝ่าย ซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากทุนฐานเนาะเดิมของหนองสาหร่ายเอง และพอบังเอิญว่าเด็กที่ทำในช่วงปีนี้มันเป็นเด็กในระบบ นะ และต่อไปเนี่ยก็คือว่าเขาต้องคิดถึงเด็กนอกระบบ และเพื่อจะดึงกศนเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้ว ก็จะเห็นบทบาท ของเอ่อตัวนายหมู่ชัด บทบาทของความร่วมมือของพ่อแม่ผู้ปกครองชัด นะแล้วเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของลูกได้
ในเมื่อโรงเรียนอย่างนี้เกิดขึ้นมาเราแสวงหามานานแล้วอยากให้มีอยากให้ได้อยากให้เป็นอยู่ในชุมชนเราถ้ามาเริ่มต้นที่เรามาเป็นที่เราเนี่ยบอกเราต้องเต็มที่กับกับโรงเรียนนี้เพราะนั้นก็ต้องมาบูรณาการแล้วก็ทำงานด้วยกันสุดท้ายก็จะตอบโจทย์ของงานทุกหน่วยงานก็จะได้ เป้าหมายเดียวกันบรรลุสำลิดผลในเรื่องเดียวกันก็คือเด็กและเยาวชนแล้วเรายังมีชุมชนอื่นอีกเก้าหมู่บ้าน ในตำบลหนองสาหร่ายเพราะนั้น ทีมงานเป็นเรื่องหัวใจเป็น ความสำคัญที่สามารถรับรู้เรียนรู้และก็นำ เทคนิคต่างๆกระบวนการต่างๆที่จัดการสำเร็จแล้วที่ห้วยมะลอยสัมผัสได้แล้วที่ห้วยมะลอยเอาไปขยายผลในพื้นที่ข้างเคียงหรือในแอเรียตำหมู่บ้านของตำบลเรา
นี่คือเสียงยืนยันที่โรงเรียนครอบครัวบ้านห้วยม้าลอย ตำบลหนองสาหร่าย จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและยกระดับ เพราะทุกภาคส่วนสามารถร้อยภารกิจมาเป็นเป้าหมายร่วม เกิดกลไกเชื่อมร้อยการทำงานเรื่องเด็กเยาวชน กับองค์กรทั้งภายในและภายนอกชุมชน มาร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบลูกหลานของตน เป็นการพูนพลังที่สามารถสัมผัสผลการเปลี่ยนแปลงที่งดงาม ที่เกิดขึ้นกับลูกหลาน กับเด็กเยาวชน และกับตัวเองที่ทำให้ได้ทั้งพัฒนาตน พัฒนางาน พัฒนาชุมชนท้องถิ่นไปพร้อมๆกัน